รีวิวรถ1นาทีวันนี้ขอเสนอรถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ Isuzu dmax Spark 2.5 ดีเซลสำหรับคนที่ไม่ชอบ 1.9 นะครับ 2.5 นี่แรงกำลังดีเลยครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ 18 นะครับ ติดตั้งคอกสแตนเลสเรียบร้อยแล้ว ราคาไม่แพงนะครับผม ผ่อนตัวนี้ก็ 5,000 กว่าบาท ลูกค้าหลักฐานชัดเจน ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ ใช้งานได้เลยครับคันนี้ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วครับ เครื่อง 2.5 เครื่องดีนะครับผม ล้อแม็กก็สวย อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะฮะ ภายในก็เดิมๆ เรียบร้อยครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ